ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราบอกว่าเราอะเล็งหารถไฟฟ้า อี วี ไว้สักคันหนึ่ง ซึ่งเราก็ได้ไปดูในงานมอเตอร์โชว์มา ซึ่งอยากจะบอกว่ามีหลายแบรนด์มากๆ แล้วก็โปรโมชั่นที่ค่อนข้างเร้าใจเราสุดๆ ซึ่งเราก็เลือกไม่ถูกเลย แล้วจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราได้เลือกตัวเลือกไว้อยู่สาม สามแบรนด์ก็คือมีแบรนด์ของ DEEPALS ศูนย์ห้า แล้วก็ Atto สาม แล้วก็ เอ็ม จี เอส ไฟว์ ที่เรากำลังตัดสินใจว่า สาม รุ่นนี้เราจะเลือกอะไรดี ซึ่งวันนี้เรามีคำตอบให้กับทุกๆคนแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปรับรถใหม่กัน ซึ่งเป็นรถ อี วี คันแรกของเรา ให้เพื่อนๆลุ้นกันนะว่าเราเลือกรุ่นไหน ซึ่งบางคนอาจจะทายถูกนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ไป
เรามาถึงศูนย์โชว์รูมที่เราจะมารับรถกันแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ บี วาย ดี นั่นเอง เราอยู่ที่ศูนย์ บี วาย ดี นั่นเองค่ะ รถที่เราเลือกคือ Atto สาม ตามมากันเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกเหตุผลนะคะ ว่าทำไมเราถึงเลือก บี วาย ดี Atto สาม ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปรับรถข้างในโชว์รูมกันก่อน ตอนนี้เราก็มาถึงโชว์รูมกันแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ บี วาย ดี ลำลูกกานะคะ คลองสี่ วันนี้เรามารับเจ้า Atto สาม
Wow. ระหว่างนี้เราก็ต้องเข้ามาเคลียร์ค่าใช้จ่ายกับเซลล์กันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับรองที่ศูนย์ บี วาย ดี นะคะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการของ บี วาย ดี ลำลูกกาคลองสี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปรับรถกันแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปรับน้องคันใหม่เป็นสมาชิกใหม่ของบ้าน รถไฟฟ้าคันแรก Atto สาม แง้มนิดแง้มนิด อุ้ยผูกโบน่ารักเชียว
เฮ้ย
Wow.
มาแล้ว Wow!
สีที่เราเลือกนะคะ จะเป็นสีขาว แต่ซึ่งมองอ่ะ มันมองได้หลายมุมหลายสีมากๆเลย จะเป็นสีขาวหรือสีฟ้าก็ได้แล้วแต่มุมสว่างอะค่ะ มันจะออกแนวไม่ขาวจั๊วนะทุกคน ซึ่งสีจริงเราว่ามันสวยมากๆ เพราะเราก็อยากจะได้สีขาวอยู่แล้ว เราก็เลยตัดสินใจแบบไม่ยากเลย แล้วพอมาเห็นสีจริงก็เลยแบบเรียกว่าแบบชอบเลยอะค่ะ อ่า ตัวเนี้ยมันจะมีทั้งหมดสามสีนะทุกคน ก็คือสีขาว คือตัวนี้ที่เราเลือก แล้วก็สีดำ สีเทา อันนี้ก็มีให้เลือกทั้งหมดสามสีนะทุกคน ถ้าใครสนใจก็ลองเล็งๆสีกันไว้ก่อนได้ ตอนนี้เราก็มาตรวจสภาพรถเช็ครถค่ะ ตอนนี้เซลล์ก็กำลังแจงรายละเอียดกับของแถมที่มีมาให้เรานะคะ ก็คือมีทั้งสาย วี ทู แอล แล้วก็พวกสายชาร์จฉุกเฉินนะคะ แล้วก็สายชาร์จที่แบบว่าเสียบกับตัวรถแล้วไว้สำหรับเราจะไปต้มชาบูไปแคมป์อย่างเงี้ย เราก็สามารถเสียบตัวปลั๊กตัวนี้พ่วงไฟเหมือนเป็นไดร์เป่าผมอะไรอย่างงี้ได้เลย แล้วก็ที่ตัวนี้ที่เราชอบก็คือเขาแถม home charger ให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็พร้อมติดตั้งเลย ก็คือถ้าเราจะติดตั้งเมื่อไหร่เนี่ย เราก็แจ้งทางเซลล์ไปได้เลย แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ติดตั้ง เราก็ ฝากไว้ทางนี้ก่อน ก็คือเราจะติดตั้งเมื่อไหร่ เราก็แจ้งไปกับทางเซลล์ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีพนักงานมาติดตั้งให้เรา ซึ่งการติดตั้งนี่คือติดตั้งฟรีด้วยนะคะทุกคน อันนี้ สิ่งที่เราได้ตอนนี้ก็คือตัวฟิล์มนี่เราได้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะทุกคน เราเลือกเป็นบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ แล้วก็มีพวกพรมพยางกรอบป้ายอะไรอย่างนี้ให้เราด้วย นะคะ ตอนนี้เราก็จะเข้ามาสู่ภายในตัวรถก็เป็นขั้นตอนของเซลล์ที่เขาจะอธิบายเกี่ยวกับการใช้รถอะค่ะ ซึ่งในทีแรกเราอะเราก็คิดว่ารถไฟฟ้าเนี่ย โอ้ยเราคงต้องปรับตัวกันแบบยกใหญ่เลย เพราะว่าเรียกว่าเราความรู้เป็นศูนย์กับรถไฟฟ้าเลย เพราะเราก็ไม่รู้อะไรสักอย่างกับรถไฟฟ้าเลย แต่น้องเซลล์เขาก็อธิบายดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราก็มองว่าระบบต่างๆที่เขาให้มาของ บี วาย ดี เนี่ย มันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลย คือทุกอย่างคือพอเขาอธิบายมาเราก็มีความรู้สึกว่า เออ มันง่ายนะ ดูแล้วไม่น่าจะยาก ส่วนไอ้พวกตัวจอนี่ก็คือเล่นง่ายสไลด์คือแบบเรียกว่าเร็วเลยค่ะ ทันใจเราเหมือนพวก iPhone เลย ก็คือถือว่าประทับใจในระดับ เรียกว่าประทับใจเลยแล้วกันเกี่ยวกับจอ ซึ่งมีบานหน้าจอที่ใหญ่มาก อันนี้เราชอบเลยเพราะใหญ่ แล้วก็พวกเกี่ยวกับระบบปุ่มต่างๆ อะไรพวกนี้ก็ถือว่าใช้งานง่ายมาก ก็คือเรียกว่า ไม่ยากอะค่ะทุกคนสำหรับการที่เราจะ ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปกับมันนะคะ ส่วนใครหลายคนก็อยากจะทราบสาเหตุใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงเลือกเจ้า บี วาย ดี Atto สาม นี้ ทั้งๆที่ มันก็ออกมานานหลายปีแล้ว แล้วมันก็กำลังจะมีตัวใหม่เข้ามา ซึ่งเราอ่ะก็ได้ไปเห็นตัวใหม่ตาม YouTube แล้ว เรามองว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เยอะมากนะคะทุกคน มันประมาณเหมือน minor change ซึ่งเราเอาจากใจจริงเลยนะ เรามีความรู้สึกว่าเราชอบหน้าตาของตัวเก่ามากกว่า อันนี้ก็คือความคิดส่วนตัวนะ บางคนอาจจะชอบตัวใหม่มากกว่าก็ได้ แล้วก็อย่างที่เราบอกทุกๆคนไปนะคะว่าการเลือกรถไฟฟ้าครั้งนี้มันเป็นรถไฟฟ้าคันแรกของเรา ซึ่งก็ต้องเข้าใจเนอะกว่าเราจะเปิดใจใช้รถไฟฟ้าคันแรกได้เนี่ย เราก็คิดเยอะไปต่างๆนานาว่ามันจะใช้ดีไหม มันจะนู่นมันจะนั่นจะนี่ไหม เพราะเราก็ไม่เคยใช้ไง ทีเนี้ย อันดับแรกที่เราเลือก BYD Atto สาม คือหนึ่ง คือเจ้าตัว Atto สาม เนี่ยมันเป็นรถที่ออกมาได้ระดับหนึ่งแล้ว ก็คือออกมาระยะหนึ่งแล้วประมาณสองปีได้แล้วมั้งเนาะ อันนี้ผิดพลาดยังไงเราก็ขออภัยด้วยนะ ซึ่งเรามองว่าเทคโนโลยีใหม่ๆแบบเนี้ย คือถ้ามันออกมาใหม่ๆ แล้วเราไปซื้อช่วงที่มันใหม่ๆอ่ะ เรากลัวว่ามันจะมีปัญหา แล้วเราก็ไม่อยากจะเกิดเจอปัญหานั้นไง แต่ทีเนี้ยเจ้าตัว Atto สาม เนี่ย มันออกมาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งก็ไม่ก็ไม่ระยะหนึ่งนะ เราก็ว่านานพอสมควรแล้ว มันก็น่าจะเจอเขาเรียกว่าปัญหาต่างๆ ซึ่งในตัวของเจ้าของแบรนด์เนี่ย เขาก็ต้องปรับปรุงพัฒนาให้สินค้าของเขาดีขึ้นถูกไหมทุกคน ฉะนั้นเราเลยมองว่า Atto สาม เนี่ย มันน่าจะเจอเจอปัญหามามากมายแล้ว แล้วส่วนตัว อของเจ้าของแบรนด์เขาก็ต้องปรับปรุงและพัฒนาสินค้าของเขาให้ดีพร้อมที่จะนำมาสู่ลูกค้าและประทับใจในการใช้ได้ และจากบนท้องถนน ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าคนใช้ Atto สาม กันเยอะมากๆ นั่นแสดงว่าเจ้า Atto สาม นี้น่าจะเป็นรถที่ดีในระดับหนึ่งเลยแหละ ไม่งั้นคงไม่คนคงไม่ซื้อใช้กันเยอะถูกไหม อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดส่วนบุคคลนะ แต่ในมุมมองของเราเรามองแบบนี้ อันนี้ก็ข้อหนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็ข้อที่สองที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเราถึงเลือกแบรนด์ของ BYD แล้วก็เป็นเจ้าตัว Atto สาม นี้ ก็คือพูดง่าย คือเราก็ค่อนข้างมั่นใจในแบรนด์นี้พอสมควรนะ กับ BYD อันนี้เรามั่นใจในเรื่องของศูนย์บริการของเขา ซึ่ง ตัวศูนย์บริการของ BYD ตอนนี้ที่อยู่ในประเทศไทยคือมีค่อนข้างเยอะมาก และที่สำคัญก็คือจากในละแวกรอบๆบริเวณบ้านเราเนี่ย แค่บริเวณบ้านเรานะ ก็มีศูนย์ BYD ถึงสามศูนย์แล้วที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราที่เราสามารถแบบเดินทางไปได้แบบง่ายๆเลย อันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งที่เราเลือก BYD แบบไม่คิดมาก เพราะว่าเราก็ห่วงเรื่องบริการหลังการขายเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้เราก็รถมันก็ใหม่ๆอะเนาะ เราก็ต้องขอความมั่นใจกับเจ้าของแบรนด์ถูกไหม แล้วก็ที่ชอบ BYD ด้วยก็คือไปศึกษาข้อมูลมาก็คืออ่าเวลาที่เราเข้าเช็คระยะการรับประกันของเขาอ่ะ ก็คือถ้าเราเข้าเช็คระยะตามระยะเวลาของเขาแบบไม่ไม่ไม่มีพลาดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาจะฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยนะทุกคน ก็คือระยะในการรับประกันของเขาก็คือ อ่าเช็คระยะ ห้าพัน โลแรก แล้วหลังจากนั้นก็คือ สองหมื่น โล สี่หมื่น โล หกหมื่น โล ทุกๆ สองหมื่น ก็คือถ้าเราเข้าระยะตรง กับที่เขาตั้งไว้อะ ก็คือเราจะไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทหนึ่งเลยนะทุกคน ถามว่าระยะตรงตรงแบบไหน ก็คือ เราสามารถเข้าเช็คก่อนก่อนที่จะถึงระยะได้เนี่ย หนึ่งพัน โล แล้วก็เราก็สามารถเข้าเช็คหลังหลังที่จะถึงระยะได้เนี่ยไม่เกิน หนึ่งพัน โล ถ้าเราสามารถเข้าเช็คในในข้อที่เขาจำกัดได้ตรงเนี้ย เราก็ไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าเราเข้าเช็ค สมมุติเราเข้าเช็คไม่ได้จากที่ ที่ระยะคือมันเกินไปอย่างเงี้ย ค่าใช้จ่ายเขาก็ไม่แพงนะคะทุกคน เราไปถามน้องเซลมาเซลเขาบอกว่าคือถ้าเกินระยะ ค่าใช้จ่ายก็อยู่แค่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทเองค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ถูกใจเราแล้วหนึ่งคือ maintenance ถูกมาก เมื่อเปรียบเทียบกับรถสันดาปที่เราเคยใช้ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่า พวกรถสันดาปนั้นคืออไหนจะต้องมีค่าน้ำมันเครื่อง ค่าพวกเครื่องอของเหลวต่างๆ แล้วก็อะไรมากมาย ซึ่งเราดูแล้วว่ามันมันเปลืองมากกว่าเยอะเลยกับค่า maintenance ต่างๆของรถนะคะ เราเลยมองมาเป็นรถไฟฟ้า
บัตรเครดิตหรือเป็น True Wallet True Money
แล้วก็ส่วนข้อที่สามที่เราเลือกบี
มาที่ตู้แล้วโหลดเขาต้องทำการลงทะเบียนตัวเราก่อนเพราะมันจะต้องมีผ่านตัว
วายดีอีกก็คือ
matching เครื่อง อ่าไม่ต้องรอพี่ไม่ต้องรอในนี้
โปรโมชั่นในงานมอเตอร์โชว์อยากจะบอกว่า
เขาลงทะเบียนลูกค้าสามารถโหลดตัวแอปเป็นได้เลยโหลดมาได้เลยครับเป็นแอปชื่อว่า
มันเร้าใจ มากๆ
Level Charger
อย่างที่เราบอกทุกคนไปอะค่ะ
พอพี่สแกนลงเออมันโหลดแอปมาเสร็จเขาจะให้พี่กรอกรายละเอียดชื่อนามสกุลแล้วก็เอ่อเลขเครื่องแล้วก็ผูกกับ
ว่าราคาเขาเปิดมาก็แบบ เร้าใจเลยอะค่ะ
บัตรเครดิตเออหรือว่าจ่ายผ่าน True Wallet True Money สามารถ
คือเริ่มต้นที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
มันจะเป็นรายละเอียดเออเป็นข้อมูลส่วนตัว แล้วก็พอพี่ทำ
วิ่งได้ สี่ร้อยสิบ โล
อ่า
ซึ่งตัวที่เราเลือกตัวนี้ก็คือเป็นตัว หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท วิ่งได้สี่ร้อยสิบ
ใช่ครับก็ยังเป็นเลยที่ว่า
โลนะคะทุกคน
ก็ต้องโหลดของตู้ถ้าไม่ใช่ของเลเว่เขาจะเป็น
แล้วก็ ยังมีแถมพวกประกันภัยชั้นหนึ่งประกันที่เราได้นี่เป็นประกันของวิริยะนะคะ
ใช่ผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าครับถ้าอยู่บ้านถ้าพี่อยู่บ้านว่างก็โหลด ทุกที่มีอยู่บนประเทศไทยโหลดได้หมด
แล้วก็แถมพรบ
ใช่ครับ search ได้ทุก แต่ก็โหลดที่บ้านก็ได้พี่เพราะว่ามันถ้าเป็นเน็ตแรงๆแป๊บเดียวเพราะมันต้องลงทะเบียนตัว
แถมฟรีค่าจดทะเบียน แถมฟิล์มพรมผ้ายางกรอบป้าย
ผูกกับบัตรเครดิตแล้วก็ผูกกับตัวหรือใช้เป็น True Wallet True Money ที่เป็นข้อมูลส่วนตัวผมทำให้ไม่ได้จริงแล้วก็ผูกเสร็จปุ๊บมันลงทะเบียนง่ายพี่เวลาพี่มาถึงตู้ปุ๊บใช่ไหมครับมาถึงตู้ชาร์จพอเราลงทะเบียนโทรศัพท์เราเสร็จใช่ไหมเราก็จอดรถปุ๊บเอาสายชาร์จเสียบเข้าไปที่รถเลย
พวก home charger สายชาร์จฉุกเฉินแล้วก็ พวกสายเสียบต่อกับรถแล้วก็สามารถไปใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ
เสร็จเสียบเสียบเสร็จปุ๊บมันจะมีคิว
อะ ไรพวกนี้
อาร์โค้ดเด้งที่ตู้ เด้งตู้เออพี่ก็เอาโทรศัพท์พี่สแกน
เขาก็แถมมาให้ด้วยนะคะทุกคน
มันก็จะเด้งขึ้นมาปุ๊บขนาดไฟเท่าไหร่กี่วัตต์กี่แอมป์กี่นาทีเอาแค่นี้ก็เดินมาที่ตู้แล้วพี่ก็กดคำว่าหยุด
ซึ่งเราไม่ต้องออกอะไรเพิ่มเติมเลย ก็คือเราก็จ่ายแค่เงินดาวน์กับ
กดหยุดหรือว่า cancel การจ่ายไฟหยุดเสร็จปุ๊บ แล้วก็เก็บตังค์ถ้าพี่ตัดตัดบัตรเครดิตใช่ไหมพอพี่กดหยุดมันก็จะตัดเลยปุ๊บเลย
มัดจำป้ายแดงซึ่งมัดจำป้ายแดงเดี๋ยวพอเราได้ป้ายเขาก็จะคืนมัดจำให้เรา
แล้วก็ดึงออก ไม่ต้อง กดมันจะมีหน้าจออยู่ที่ตู้
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นโปรโมชั่นเล้าๆเลยที่ทำให้
พอพี่กดจากที่ตู้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับว่ากดยกเลิกหรือว่าการชาร์จปุ๊บหน้าจอโทรศัพท์มันจะเด้งขึ้นมาว่าคุณต้องการหยุดชาร์จใช่ไหม
อ่าเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบการตัดสินใจที่ทำให้เลือกบีวายดี Auto สามตัวนี้นะคะ
ก็ได้นะเออไม่เกี่ยวครับ พอพี่กดหยุดที่หน้าจอตู้เสร็จปุ๊บพี่ก็กดโทรศัพท์เขาจะยืนยันว่าคุณต้องการหยุดการชาร์จใช่หรือไม่ ปุ๊บพี่ก็ดึงต่อ
ซึ่ง ใครหลายๆคนก็อาจจะมองว่า
ก็เลยเป็น
มันเก่าแล้วมันจะตกรุ่นแล้ว
ใช่ คือง่ายๆพี่มันคือ iPad แท็บเล็ตเครื่องนึง
อ่าเขาก็เลยแถมให้เยอะขนาดนี้แต่เรากลับมองมุมกลับอะค่ะ
อ่าเป็นโหมดใช่ครับผม มีความต้องการใช้งานของที่ก็
เรามองว่าการที่รถมันออกมานานแล้วมันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ ก็เหมือนประมาณว่ามันก็รู้รู้ปัญหาของรถมามาหมดแล้วอะว่าปัญหามันเป็นยังไง
ส่วนแอร์การใช้งานก็ ได้นะ มีการต่อไฟตลอด
เราก็จะได้ไม่ต้องเจอเจอปัญหาพวกนั้นไง แล้วก็แถมได้ราคาที่ถูกด้วยแล้วก็ได้รถแบบ
อุณหภูมิยี่สิบ ทดสอบลงเกิดที่รู้สึกหนาว
เขาเรียกว่าเกินราคาค่ะ เรามองว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะสำหรับรถไฟฟ้าคันแรก
อันนี้ก็ราคา
อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดส่วนบุคคลเนาะ
ถ้า
อาจจะชอบและไม่ชอบก็แตกต่างกันไปอ๋อและอีกข้อหนึ่งที่เราตัดสินใจเลือก BYD Atto สาม ด้วย เพราะว่าตอนนี้ BYD Atto สาม เนี่ยเขาผลิตที่ประเทศไทยแล้ว ซึ่งมันก็น่าจะหายกังวลเรื่องเกี่ยวกับอะไหล่ที่ล่าช้าได้ เพราะว่าตัวนี้เขาก็มีข่าวไม่ดีเนอะเรื่องเกี่ยวกับอะไหล่ แต่ก็คืออะไหล่ที่มันล่าช้าก็คือมันก็เป็นตัวรถที่ประกอบนอก มันก็จะอาจช้าบ้าง เพราะอย่างพวกรถยุโรปอะไรพวกนี้เขาก็รออะไหล่กันนานอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เจ้า BYD Atto สาม เนี่ยมันมีผลิตในไทยแล้ว ซึ่งมันก็จะหาอะไหล่ง่ายขึ้น แล้วราคาก็จะถูกลง อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราตัดสินใจเลือก BYD Atto สาม นั่นเองค่ะ ต่อจากนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ใช้จริงของเราแล้วค่ะ กับ BYD Atto สาม ว่าจะมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้าง จากคลิปตามที่หลายๆคนเขารีวิวทั้งข้อดีข้อเสียต่างๆ ดูซิว่าเราจะมีข้อดีและข้อเสียในฉบับของเราแบบไหน ถ้าเดี๋ยวเราได้ใช้ในระยะหนึ่งแล้วอ่ะ เราก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆรับทราบกันนะคะว่าเจ้า BYD Atto สาม วงเล็บประกอบไทยนะคะ ตัวนี้มีข้อดีและข้อเสียอะไรบ้างอ๋อแล้วที่เขากันบอกเขาบอกกันว่าแอร์ไม่เย็นน่ะ มันไม่เย็นจริงหรือเปล่า แต่จากที่เราทดลองขับอ่ะ มันก็เย็นนะ แต่อาจจะไม่ได้เย็นฉ่ำมาก แต่ทีเนี้ยจะเย็นจริงไม่เย็นจริงอ่ะ ก็ต้องไปทดลองใช้กันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะมารีวิวให้ทุกคนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าประสบการณ์และความประทับใจของเรากับการใช้ BYD นี้มีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้าง ยังไงอ่ะก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องออยมี่พาลุยไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพารถ อี วี BYD Atto สาม คันนี้ พาไปเที่ยว แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ตอนนี้เราได้รถไฟฟ้าคันแรกของเราแล้วนะ แล้วเพื่อนๆล่ะ ที่เล็งรถไฟฟ้าคันแรก หรือจะเป็นคันที่หนึ่ง คันที่สอง ได้รถที่ถูกใจกันหรือยัง คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ ถ้ายังไงอ่ะก็ขอให้เพื่อนๆที่เล็งรถไฟฟ้า ก็ขอให้ได้รถที่ถูกใจ แล้วก็ขับดีขับปลอดภัย มีความสุขไปกับการใช้รถไฟฟ้านะคะ ส่วนเราตอนนี้ก็ต้องไปศึกษาและไปหัดการใช้รถไฟฟ้า เพราะความรู้ของเราเป็นศูนย์เลยค่ะทุกคน เรียกว่าตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เราจะชาร์จไฟเข้าไหมไหนจะต้องโหลดแอปนู่นแอปนั่นแอปนี่ ก็ขอศึกษากันไปก่อนเนอะ เขาเรียกว่ามือใหม่หัดใช้รถไฟฟ้า อี วี ค่ะทุกคน ทุกคนก็ต้องมีครั้งแรกใช่ไหมคะ เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนั่นเอง แถมยังช่วยลดมลภาวะอากาศเป็นพิษได้อีกด้วยนะคะทุกคน ถ้าทุกคนหันมาใช้รถไฟฟ้า อี วี พลังงานสะอาดนั่นเองค่ะ อ๋อ เจ้า BYD Atto สาม นี้สามารถกำจัดมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ภายในรถได้ด้วยนะคะทุกคน เซลล์เขาบอกว่าเขาเคยทดลองจุดธูปภายในรถให้มันมีกลิ่นควันธูปเยอะๆค่ะ กลิ่นควันธูปทุกคนก็รู้เนอะ แบบแรงมาก แล้วก็พอเปิดโหมด พี เอ็ม สองจุดห้า เท่านั้นแหละค่ะ กลิ่นธูปหายไปเลย อันนี้เราก็ไม่รู้จริงไม่จริงนะ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเราจะทดลองดู ยังไงกดติดตามไว้นะคะ วันนี้เราก็รับรถเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าเซลล์ที่ศูนย์ บี วาย ดี บริการดีมากๆเลยนะคะ บริการดีทุกคนเลยค่ะ ตอนที่เราไปงานมอเตอร์โชว์ ก็มีน้องเซลล์บริการดีมากๆเลย ถ้ายังไงอ่ะ เราก็ขอฝากน้องเซลล์คนนี้ไว้ให้เพื่อนๆลองพิจารณาเผื่อใครอยู่แถวๆลำลูกกาคลองสี่นะคะ
ถ้าใดสนใจ BYD Atto สาม นะครับ ตอนนี้รถพร้อมส่งมอบได้เลยครับ
สาขาไหน
ราคาไหนครับ
อยู่ซี จี ลำลูกกาครับผมคลองสี่ ถ้าสนใจก็ทักมาหาได้เลยนะครับ
ติดต่อเซลล์ชื่อ
เดี๋ยวเชื่ออะไรเอ่ย
ติดต่อเซลล์ชื่อตรงนะครับ
เบอร์โทรลงได้
ศูนย์ สอง หก สอง สี่ สอง เก้า ศูนย์ เก้า ครับผม
อีกทีครับผม
ศูนย์ สอง หก ศูนย์ หก สอง หก สอง สี่ สอง เก้า ศูนย์ เก้า ครับ
อ่า น้องบริการดีนะคะ
บริการดีใช่ปะโอเค
น้องบริการดีสามารถติดต่อน้องได้ลำลูกกาคลองสี่
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องออยมี่พาลุยไว้ด้วยนะคะ แล้วเราจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับรถไฟฟ้า อี วี คันแรกของเรากันค่ะ ว่าเขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง แล้วเราจะมีความสุขกับการใช้รถ อี วี คันนี้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามเรามาจนจบคลิป ยังไงอย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ